นะครับ เดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเปิดนะฮะเป็นเทปย้อนหลังนะครับ เกี่ยวกับ ที่ผมกับป๋าวุฒิได้มีโอกาสร่วมจัดรายการร่วมกันเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านอากงนะครับ ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ ท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ผ้ายันต์นะครับ ผ้ายันต์ลุยไฟโคโต้ฮูนะครับ กราบเรียนเชิญรับฟังเลยนะครับผม
หรือว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็ได้นำประวัติของเทพเจ้ากวนอูของศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ตรงบริเวณชุมชนตลาดสมเด็จเก่านะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี้คุณตาผมได้มีส่วนร่วมนะฮะในการ
ตลาดสมเด็จนะฮะ
ในพิธีต่างๆนะฮะแล้วก็เคยฝากตัวเป็นศิษย์ในยุคของอาเหล่าแปะท่านหนึ่ง
อืม ครับ
ที่มีองค์ประทับของท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ
ฮะ
หรือว่าชาวตลาดสมเด็จในยุคก่อนจะเรียกว่าจับเก่งแปะ
ครับท่านเป็นท่านเป็นผู้ส่ง
นะครับ ครับท่านท่านเหมือนกับมีมีองค์ประทับของเทพเจ้ากวนอูนะครับแล้วก็
ส่งร่างร่าง
มีจัดพิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีการลุยไฟหรือพิธีการที่ซ่อมแซมศาล นะฮะแล้วก็จะมีการเหมือนกับออกผ้ายันช่วยคุ้มครองใช่ไหมครับแล้วก็จะมียุคหนึ่งเลยที่มีการลุยไฟ
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะก็จะมีแจก อ่าเขาเรียกว่าผ้ายัน
พยัญคาดเอว
คาดเอวหรือว่าโคโตฮูใช่ไหมครับซึ่งประวัติแล้วเนี่ยก็คือต้องลุยไฟ
ครับ ต้องลุยไฟก่อน
ถึงจะได้
แต่คือตอนนั้นกำลังหาหาหาเพื่อไปให้ชาวชุมชนทางท่าอินแดนทางอะไรเนี้ย
ครับก็คือบริเวณต่างๆ
บริเวณในรอบของศาลนะฮะ
นะฮะ ครับแล้วก็
แล้วก็
มีผ้ายัน ให้ใช่ไหมครับแล้วก็ จะมีการพิธีลุยไฟก็คือท่านจับเก่งแปะที่มีองค์ประทับของเทพเจ้ากวนอูเนี่ยจะท่านท่านจะวิ่งนำขบวนแล้วก็จะมีคุณตาผมมีลูกศิษย์ก็คือในยุคเริ่มต้นเนี่ยฮะที่ที่มีการเริ่มทรงในศาลเจ้าก็จะมีศิษย์เอกอยู่ห้าท่าน ใช่ไหมฮะก็มีคุณตาผมเป็นเป็นศิษย์คนแรก
อ่าเป็นติดคนแรก
แล้วก็มีอาเป้งแปะเป็นศิษย์คนที่สอง
ครับ
มีอาคงโจกูเป็นศิษย์คนที่สามมีอาช่างเจ็ดเป็นศิษย์คนที่สี่มีอาอุ้ยเจ็ดเป็นศิษย์คนที่ห้า
อืม
ก็คือขอฝากตัวเป็นศิษย์ในยุคเริ่มต้น
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีอากูอีกท่านหนึ่งชื่อกูสี่หรือว่านายจักเสียแซ่เหงท่านก็จะเป็นคนที่
อืม
ได้มีโอกาสเขียนยัน ลงอักขระบนผ้ายันอย่างเช่นผ้ายันลุยไฟเนี่ยนะฮะอากูสี่จะมีโอกาสเขาเคยเล่าให้ผมฟังนะครับมีศักดิ์เป็นเหมือนกับพี่ชายบุญธรรมของคุณแม่
ครับ เอ่อ
ก็เล่าให้ฟังอู้ แล้วก็มีประสบการณ์เยอะนะฮะอย่างผมก็ไปสืบสืบค้นข้อมูลต่างๆถาม
และ
ผู้รู้อย่างน้าชายผมก็จะมีโอกาสได้ลุยไฟคุณพ่อผมก็จะมีโอกาสได้ลุยไฟแต่ว่ากว่าจะได้ลุยไฟนี่ต้องถือศีลทานเจก่อนนะ
ต้องทานเจมื้อเช้ามื้อนั้นต้องทานเจ
ใช่ไหมฮะก่อนที่จะลุยไฟนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ไม่พองเวลาเหยียบเวลาวิ่งตามท่านอาจารย์เก่งแปะที่มีองค์ประทับของท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะ
อืมครับ
วิ่งไปวิ่งกลับ นะฮะแบบว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับแต่ว่า
อืม
แล้วก็ผ้ายันนี่หายากมากสมัยก่อนผมผมก็ไปคุยกับอากูสียังมีชีวิตอยู่นะครับแปดสิบแล้วเขาก็บอกว่า
ฮะฮะ ตอนนี้แปดสิบแล้วเหรอครับ
แปดสิบแล้วนะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเอาเป็นว่าเหมือนกับทางศาลไม่มีการให้เช่าวัตถุมงคลก็คือใครอยากได้พยานสมัยก่อนถ้าไม่ได้ลุยไฟเองแล้วอยากได้จริงๆเนี่ย ต้อง เหมือนกับช่วยทำบุญ
ค่ะ
น้ำมันประมาณหกปี๊บ
หกปีบเหรอ
แต่พยันมีสองขนาดนะเมื่อวานได้มีโอกาสคุยกับกูสีนะครับหรือว่า
ครับ
ในแจ็คเสียแซ่เฮงนะครับ
ครับ
อากูสีก็บอกว่าผ้ายันมีสองแบบมีสองขนาดด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่
มีขนาดรุ่นเล็กก็คือกว้างประมาณสิบเก้าเซน
สิบเก้าเซน
ยาวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
อ๋อ
เซนใช่ไหมฮะแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าอีก
ครับ ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้ไม่แน่ใจลืมถามว่ากว้างประมาณน่าจะเจ็ดสิบกว่าเซนได้
หน้าสิบเจ็ดเจ็ดสิบกว่าเซนยาวนี่ประมาณสองเมตรนะอ่า
นะฮะก็คือ สองเมตรใช่ไหมครับไว้สำหรับคาดเอว
ครับ
แล้วก็แบบมีพิธีการแห่เทพเจ้ากวนอู
ครับ
ในชุมชนแถวท่าดินแดนตลาดสมเด็จในยุคหลายสิบปีก่อนนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบปีแล้วนะ
โอ้ไม่ต่าง เราไม่ต่างจากเอ่อน่าจะประมาณสามสิบปีได้นะ
สามสิบปีขึ้นนะ
ครับสามสิบปีขึ้น
ก็คือมีมีหลายๆครั้งนะครับที่มีการจัดพิธีการต่างๆแล้วก็จะมีการอย่างบูรณะศาลหรือว่าที่หลังคาศาลรั่วก็จะมีการซ่อมแล้วก็มีทานมีแปะทองมีทาสีองค์เทพเจ้ากวนอูใหม่มีการสร้าง
ใช่
ศาลาริมน้ำใหม่ที่เป็นศาลเจ้าใหม่ที่แต่ก่อนเป็นโรงงิ้ว
อืม เมื่อก่อนเป็นโรงงิ้ว
ใช่ไหมครับแล้วมีการลุยไฟ
ฮะ
ก็คือผมอาจจะมีโอกาสได้เด็กๆก็จะวิ่งเข้าที่ศาลไปตามคุณตาบ้างไปวัดไปกราบสวัสดีไปกราบขอพร
ฮะ อืม
อ่าอาเหล่าแปะต่างๆหรือว่าไปกราบขอพรท่านเทพเจ้ากวนอู
ครับเห็นตอนตอนสมัยก่อนคุณคุณเฮาตอนเด็กๆนี่เป็นเจ้าพ่ออยู่ตรงแถวนั้นฮะ
นะฮะแล้วก็ ไม่ใช่นะครับก็คือ
ไอ้เด็กคนไหนมาบังเบิงอะไรกระชากออกหมด
ไม่ใช่นะครับเด็กๆเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับแต่แต่มีมีเรื่องนะฮะมีเรื่องอ่าไม่รู้จะจะตลกดีไหมนะครับอย่างน้าชายผมเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
เวลาแบบอ่าท่านอาจารย์เก่งแปะท่านมีองค์ประทับอยู่กำลัง
ครับ
ประทับทรงอยู่นะพอน้าชายเดินเข้าไปที่ศาลเจ้าทุกทีนะอาเราแปะจะเชิญอากงอะนะเทพเจ้าจะเชิญมาแล้วก็แบบ
เออเทพเจ้ากวนอู
<laughs> มีดาบประจำตัวของท่านแล้วก็กรีดลิ้นของน้าชาย
ครับ
นะฮะแล้วก็เหมือนกับ ไม่เป็นไรนะ
อืมครับ
พอท่านออกทรงแล้วนะแล้วน้าชายตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ยังหนุ่มๆอยู่ก็จะโดนอย่างนี้ประจำนะฮะแต่ว่าออกมาไม่เป็นไรเหมือนกับท่านก็เหมือนกับช่วยรักษาให้หรือว่าออกผ้ายันช่วยคุ้มครองให้
อืม อืมครับ
แล้วก็ผ้ายันนี้แบบ มาจากสมัยก่อนก็ที่ผมคุยกับท่านกูสี่ไว้ว่าอูต้องเหมือนกับ เทพเจ้ากวนอูจะต้องมีกรีดลิ้นแล้วจับเก่งแปะเนี่ยนะฮะก็คือมีเหมือนกับเวลาพ่นออกมาจะมีเลือดของท่านด้วยจะยิ่งขลัง
อืม ครับ ครับ
แล้วมีตำนานใช่ไหมฮะที่
มีตำนาน
ที่แบบบางทีคนไปลดความมาอย่างคุณแม่ผมเนี่ย
อ่า
สองครั้งเลยนะ
สองครั้งเลยฮะเห็นผลเลย
ปาวุธ เห็นผลเลยนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
มีพี่ๆที่ไปช่วยงานนะฮะแล้วเขาตกใจ
ครับ
เขาบอกคุณมีของดีอะไร
อ่า
แม่ผมต้องปีนออกมาเลยนะเขาทุบกระจกแล้วปีนออกมาบอกไม่มีอะไรมีแค่ผ้ายันติดรถ
ครับครับ อืม
แต่เสียดายผ้ายันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยได้มีโอกาสคุณตาให้มาหลายผืนแล้วก็ติดรถไปเลย
ครับ ครับ
ยังเป็นที่เสียใจอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะฮะแล้วหาไม่ได้แล้วเพราะว่าผ้ายันแต่ละผืนเนี่ยมีตำนาน
ครับ อืม อืมครับ
แต่ว่าถ้าไปถามพี่ๆน้องๆที่ชาวตลาดสมเด็จเนี่ยบางบ้านจะมีเก็บไว้เพราะแต่ละท่านอาจจะมีโอกาสได้ลุยไฟ
อ่า ครับ
หรือว่าเป็นสมบัติตกทอดจากคุณพ่อให้คุณลูก
ครับใช่ครับ
และตอนนี้ก็จะมามีเรื่องเหรียญเหรียญเจ้าพ่อกวนอูที่ออกรุ่นแรกประมาณปีสามหก
เป็นรูปเหมือนใช่ไหม
เป็นรูปเหมือนท่านเทพเจ้ากวนอูแล้วก็มีมังกรคู่อยู่ด้านข้างใช่ไหมครับออกในฐานตอนนั้นรู้สึกจะสองร้อยปีแปะทององค์เทพเจ้ากวนอู
รูปเหมือน อ๋อครับ ครับครบรอบสองร้อยปีของศาลนะฮะ
ใช่ไหมครับ ไม่
ใช่ป่ะฮะสองร้อย
สองร้อยมันอาสารนี่สองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้วแต่เขาเขียนว่าหลังเหรียญว่าสองร้อยปีแต่ว่าจะมีความต่างระหว่างรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองคือได้รับทราบจากอากูกูสี่นะฮะเมื่อวานพอดีมีโทรไปคุยเขาบอกว่าอย่างลายหนังสือภาษาจีนข้างหลังถ้าเหรียญรุ่นแรกจะเขียนแบบตัวบรรจง
อ๋อสองร้อยแปดสิบ ครับ ครับครับ อืมครับ
ใช่ไหมเหรียญรุ่นสองออกปีสามแปดเขียนเป็นลายแบบภาษาเขียนอ่ะ
ตวัดหน่อย
อ่าเป็นลายมืออ่ะ
ลายมือ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีรูปหล่อผมก็แปลกใจทีแรกผมก็นึกว่ารูปหล่อนี่ออกตั้งแต่ปีสามหกหรือว่าปีสามแปดกันแน่ก็เลยต้องไปถาม
ครับ ครับ
ท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างกับอาจารย์ช่างสะพานพุทธแปะตีนี้
อ่าครับ
ท่านเป็นผู้ใหญ่ในวงการพระเครื่องแล้วท่านมาช่วย อ่าเหมือนกับช่วยช่วยสร้างด้วยเพราะท่านก็เป็นศิษย์เทพเจ้ากวนอูอีกท่านหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ออกมาเป็นเหรียญสองเหรียญแล้วก็เป็นรูปหล่อก็เลยต้องถามจากผู้รู้เพราะผมไม่ทันจริงๆในช่วงระหว่างปีสามห้าถึงสี่สิบผมไปเรียนเมืองนอก
อืม ครับ อ๋อ
ผมก็เลยขาดตอนตรงนี้ไป
ครับ
ก็เลยต้องเรียนถามจากท่านผู้รู้ถึงได้รู้ถึงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ อืม
แล้วก็มีเกจิครูบาอาจารย์ที่มาช่วยปลุกเสก
ครับ
นะฮะก็อาจอาจจะหาข้อมูลหรือว่าเข้ามาเยี่ยมเว็บไซต์ บี ซี ซี channel ดอท เน็ต ก็ได้
ครับครับ
หรือ บี ซี communication ดอท เน็ต ของผมก็ได้นะครับผมจะขออนุญาตนำประวัติมาลงเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ
อืม ครับเราไม่ไม่ได้มีอะไรเพราะเหรียญนั้น
ผมคิดว่าผมผมโตมาในยุคที่ได้เห็นคุณตา
ครับ
ได้เห็นลูกศิษย์แต่ละท่าน
ฮะ
แล้วก็ได้เห็นจับเก่งแปะที่มีองค์ประทับเทพเจ้ากวนอู
ครับ
ผมก็เลยขออนุญาตนำประสบการณ์ของผมมาถ่ายทอดให้ผู้รู้ได้ทราบ
ผู้ได้ทราบและตอน
คุณพ่อคุณแม่ผมก็ทันในยุคนั้น
ครับ
ครับ ต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ผ้ายันต์นะฮะหายากมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันต์ อากงท่านเทพเจ้ากวนอู และท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะครับ ยุคต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นผ้ายันต์โคโตฮูนะครับผ้ายันต์ลุยไฟนะครับนะครับ ของของคุณพ่อผมเคยมีโอกาสได้รับนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ลุยไฟด้วยนะครับว่าท่านหวงมากๆเลยนะครับนะครับ เป็นผ้ายันต์ที่หายากมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะครับ